พี่น้องบอสบอยศิริชัยแล้วก็โพสต์แบบนี้แผนการใช้ชีวิตวันในวันหยุดคอนเสิร์ตสี่วันจากตารางเวลาภารกิจแทบจะไม่ต้องเรียกว่าวันหยุดเลยครับเวลาทุกนาทีมีความหมายจริงๆสู้ๆสันพี่น้องอีโมจิสู้ๆพี่น้องสุดยอดค่ะพี่น้องบอสบอยศิริชัยวันหยุดกับปันว่าบ่ได้หยุดพี่น้องจ้า ทุกเวลามีค่าจริงๆ เห็นว่าก็ขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงกับมาส่งหัวใจให้รัวๆสู้ๆนะคะบอสบอยกำลังใจให้เสมอค่ะ คนเก่งสุดยอดค่ะพี่น้องหยุดก็บ่ได้หยุดเราก็ไปตรวจงานโรงแรมพร้อมโอ้ยสุดยอด ทุกเวลาทุกนาทีมีค่ามากบอสบอยศิริชัยขอให้เฮงๆปังๆรวยๆในเด้อจ้าพักในเด้อบอยศิริชัยสุดหล่อ สู้ๆครับอ้ายคนเก่งนกพงศธรก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องจ้าสุดยอดมากจริงๆบอสบอยศิริชัยเก่งที่สุดครับพี่บอย ต้นแบบของน้องเลยท่านนี้ก็ว่าทำงานแทบไม่มีวันหยุดเพื่ออนาคตที่ดีและมีความสุขของครอบครัวที่เรารัก ส่งกำลังใจให้ค่ะบอสบอยสู้ๆนะครับรัก เอ บี แอน เพชรพลอย พี พี ค่ะสู้ๆครับผมสุดยอดครับพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลง ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้บอสบอยศิริชัยรัวๆเลยค่ะวันนี้เล่นสนุกมากครับ สู้ๆนะคะบอสบอยศิริชัยซอแอนอดีขอให้มีความสุขมากๆเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้า สู้ครับอ้ายพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาส่งกำลังใจให้บอสบอยศิริชัยรัวๆวันหยุดก็เหมือนก็ไม่ได้หยุดสุดยอดครับ ทำงานหนักเพื่ออนาคตในวันข้างหน้ามีแต่ให้สิเฮงๆปังๆรวยๆไปหนากำลังใจค่ะบอสคนขยันคนเก่ง มีแต่จะรวยไปในวันข้างหน้าครับบอสบอยศิริชัยเก่งที่สุดเลย สู้ๆนะครับสู้ๆนะคะพ่อเต้าเพชรเต้าพลอยพร้อมลูกๆใจเกินร้อยจะได้กลับบ้านแล้วค่ะสารคาม บ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งน่ารักเสมอค่ะสุดยอดค่ะอีดีพี่น้องจ้าหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัย สุดยอดมากจริงๆสู้ๆนะคะบอสบอย กำลังใจให้เสมอครับกำลังใจให้ ส่งกำลังใจบอสบอยและทีมงานหมอลำใจเกินร้อยค่ะขอให้งานสำเร็จราบรื่นพี่น้องรักและสนับสนุนงานดังๆปังๆตลอดไปนะคะบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดี สอนเนาะพี่น้องจ้าบอสบอยศิริชัยให้งานหนักงาน เพื่ออนาคตในวันข้างหน้าเฮงๆปังๆรวยๆสามีภรรยาคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี support ซึ่งกันและกันเฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เลยจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย